ขอความสุขสวัสดี จงบังเกิดมีแก่ นักชมคลิปทั้งหลาย วันนี้ อาตมาภาพ หรือว่าข้าพเจ้า ได้มาแสดง ความยินดีกับท่านทั้งหลาย ที่ได้มีโอกาสได้มารับชม แสงธรรมทุ่งเศรษฐีคนทำดี Channel เปิดโอกาส ให้รับชมคลิป ในการพูด ในการเจรจา คุณงามความดีของแต่ละบุคคล บุคคลเรา มีอยู่หลายประเภท สิ่งที่จะพูด ต่อไปนี้ มีบุคคลหนึ่งที่ควรสรรเสริญ ในโลกของเรา ในศาสนาพุทธของเรา มีบุคคลหนึ่ง ที่น่าสรรเสริญน่าเอาเป็นตัวอย่าง ก็คือพระพุทธเจ้า พระสมณโคดม หรือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นศาสดาเอก ของโลกก็ว่าได้ พระองค์ได้ถ่ายทอดคุณงามความดี ให้ชาวโลกผู้ที่ใคร่คุณงามความดี หลายคน หลายยุค หลายสมัย ที่ได้สัมผัสคุณงามความดีของพระองค์ พระองค์มีคุณงามความดีมากมาย ที่จะให้พรรณนา ร้อยวันพันปี ก็ไม่หมด เมื่อทุกคน ได้สัมผัส ถึงการกระทำ ถึงการถ่ายทอดคุณงามความดี เหมือนครูประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับลูกศิษย์ ลูกศิษย์ที่ดีย่อมปฏิบัติตามครูบาอาจารย์ วันนี้ แสงธรรมทุ่งเศรษฐี คนทำดี Channel จะมาสรรเสริญคุณงามความดีของพระพุทธองค์ ซึ่งเป็นศาสดาเอกของโลก พระองค์ได้ถ่ายทอด มรรคมีองค์แปด เพื่อจะให้คนได้เดินตามมรรค มรรคก็คือทาง สัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้น จนถึงสัมมาสมาธิ การพูดเป็นการย่นย่อ เป็นการ ตัดต่อ ถ้าทุกคน ใฝ่ใคร่รู้ ก็ไปศึกษา มรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปดคือทางที่ดำเนินไปหาพระนิพพาน ทุกคนเมื่อเข้ามาในศาสนา ย่อมรู้จักมรรค ย่อมรู้จักทาง ทางที่จะปฏิบัติ คือทางสายกลางนั่นเอง คือมรรคมีองค์แปด ดังนั้นครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ได้ถ่ายทอด คุณงามความดี ให้กับทุกคน ได้รู้ได้ยินได้สัมผัส การถ่ายทอดของครูบาอาจารย์ ก็ต้องถอดออกมาจากคำสอนของพระพุทธเจ้า พุทธวจนะ การพูดของพระองค์เป็นการถ่ายทอดคุณงามความดี อย่างพรหมวิหาร เมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขา เป็นหลัก ของพรหม เป็นหลักของการกระทำ จากคนหนึ่งสู่คนหนึ่ง ให้อีกคนหนึ่งได้สัมผัสถึงคุณงามความดีของอีกคนหนึ่ง เมตตาคือความรัก กรุณาคือความสงสาร มุทิตาคือพลอยยินดี อุเบกขาคือความวางเฉย การวางเฉยในหลักของพระพุทธศาสนา ก็คือวางเฉยในอารมณ์ อารมณ์ที่มีความโลภความโกรธความหลงนั่นเอง ไม่ใช่การวางเฉยของกิริยา แต่เป็นการวางเฉยของจิต ดังนั้นการพูดในวันนี้ การสรรเสริญคุณงามความดีของพระพุทธองค์ จะต้องใช้เวลาหน่อย อาตมาภาพเองก็จะใช้เวลาประมาณ เจ็ดนาที คือคุณธรรมของพระโสดาบัน เจ็ดวัน เจ็ดเดือน เจ็ดปี เจ็ดชาติ นั่นคือคุณธรรม ของพระโสดาบัน การเทศต่อไป เราเองหรือข้าพเจ้าเองอาตมาภาพเอง ก็จะใช้เวลาประมาณเจ็ดนาที ในการถ่ายทอดคุณงามความดี ดังนั้น วันนี้ เป็นวันแรก ของการที่จะลงคลิปให้ได้เจ็ดนาที เพื่อจะเผยแพร่หลักธรรมคำสั่งสอน หรือว่าคุณงามความดีของพระพุทธองค์ หลักธรรมคำสั่งสอนมีอยู่มากมาย แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ แยกออกมาปลีกย่อย แต่สุดท้าย ก็ลงท้ายด้วยจิต พระองค์ให้ดูจิตตัวเอง จิต คือผู้กำหนด จิตคือผู้กระทำ จิตคือผู้ถูกลงโทษ จิตคือผู้เสพสุข ดังนั้น จิตทั้งหลาย ที่ฝึกดีแล้วย่อมเหมาะแก่การงาน การงานของจิตก็มีอยู่มากมาย เกินที่จะพรรณนา จะยกตัวอย่างของจิต เมื่อกายมันอยากได้อะไร นั่นไม่เรียกว่ากาย นั่นเรียกว่าจิตต้องการ แต่กายเป็นผู้แสดงออก จิตเป็นผู้สั่งงาน การฝึกจิตที่ดี ต้องฝึกด้วยสมาธิ ต้องฝึกด้วยสติ สติสัมปชัญญะ ของคน ต้องฝึก ให้รู้สึกตัว รู้สึกตัวทั่วพร้อม การฝึกสติก็ไม่ได้ยาก เราทำอะไร เราก็รู้ตามกิริยานั้นๆ รู้ด้วยอะไร รู้ด้วยจิต เมื่อจิตมันรู้ นั่นคือ นั่นคือการมีสติสัมปชัญญะ รู้สึกตัวทั่วพร้อม วันนี้การสรรเสริญ ของเราเอง ของพระอาจารย์เอง หรือของข้าพเจ้าเอง ขอสรรเสริญคุณงามความดีของพระพุทธองค์ ซึ่งเป็นศาสดาเอก ของโลก ที่เราใช้ศาสนา ศาสนาว่าคือศาสนาพุทธ พุทธศาสนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปี ที่พระพุทธองค์ ได้ลงหลักธรรมคำสั่งสอน ไว้เป็นการประพฤติปฏิบัติ ให้ทุกคนที่ก้าวเข้ามา ในการทำความดีในศาสนาของพระองค์ ได้สัมผัส ถึงความเย็น ในการปฏิบัติ ดังนั้นวันนี้ เจ็ดนาที ที่คุยเรื่องราวของคุณงามความดีของพระพุทธองค์ มันเล็กน้อยนัก ข้าพเจ้าเอง อาตมาภาพเอง ก็จะถ่ายทอดลงไปในคลิปต่างๆ เพื่อจะเสริมสร้างกำลังใจให้กับคนดี วันนี้คนดีของเรา คือพระพุทธองค์ คือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เป็นมนุษย์ แต่จิตพระองค์หลุดพ้น ก็ไม่ได้เรียกว่ามนุษย์ แต่เรียกว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือผู้ไกลจากกิเลส คือผู้หมดกิเลสอย่างสิ้นเชิง วันนี้ ข้าพเจ้าเองพระกิจนะธรรมวโร จิตสิงห์นามสกุลเดิม ขอเชิดชูคุณงามความดี ของพระพุทธองค์ที่ให้ข้าพเจ้า ได้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ที่ให้ทุกคนครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่น ยกเป็นตัวอย่าง หรือครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่ไม่ได้กล่าวนามก็ดี ภาคใต้ภาคกลาง ภาคตะวันออกภาคอีสาน ภาคเหนือก็ดี ที่ได้ประพฤติปฏิบัติ คำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ขอให้ครูบาอาจารย์เหล่านั้น จงเป็นครูบาอาจารย์ ถ่ายทอดคุณงามความดี ให้คนที่ใคร่ศึกษา ใคร่เรียนรู้ ได้ฝึกฝนตัวเองให้เป็นคนดี คนดีวันนี้ ขอจงเป็นคนดีในวันหน้า ขอความสุขสวัสดี จงเกิดแก่คนดีทั้งหลายด้วยเทอญสาธุ